หลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าต่อสู้อยู่ที่เกาะมังกรเพื่อซีหยานเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส และไม่ได้ตื่นมาเป็นเวลาหลายปีอ่ะกี่ปีแล้วที่ข้านอนหลับไปกี่ปี ฮะห้าห้าปีเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ห้าร้อยปีต่างหากล่ะ อะไรนะ ในช่วงเวลาห้าร้อยปีที่ผ่านมาลมและเมฆได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ย้อนเวลากลับไปเจ้าได้พ่ายแพ้ให้กับผู้อาวุโสเกาะมังกรแล้วเจ้าก็ถูกบดขยี้ได้ในเพียงห้านิ้ว ต่อมาข้าได้ช่วยเจ้า แต่เจ้าบาดเจ็บเกินไปข้าเลยพาเจ้าไปยังทวีปตะวันตก เพื่อค้นหามวลคัมภีร์เพื่อมาช่วยเจ้ายังไงล่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านไปเพื่อนและญาติของเจ้าได้ล่วงลับไปหมดแล้ว การเดินทางทุกอย่างของเจ้ามันได้จบไปแล้วเมื่อสี่ร้อยปีก่อน แล้วตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววิญญาณของข้า เท้าของท่านมัน นี่ท่านกำลังเล่นตลกกับข้างั้นเหรอ นั่นนั่นเป็นภาพลวงตา เออ อย่าถามข้าอีกเลย เฮ้ยหยุดพูดจาไร้สาระได้แล้วนี่ท่านคิดว่าข้าโง่จริงๆงั้นเหรอ <laughs> จริงๆแล้วเจ้าหลับไปเพียงแค่ห้าวัน แล้วซีหยานล่ะซีหยานเป็นยังไงบ้าง ซีหยานไม่เป็นไร ในช่วงสุดท้ายเจ้าได้ช่วยนางได้สำเร็จ ผู้อาวุโสคนอื่นๆและเกาะมังกรอื่นๆก็ได้รับการดูแลจากนางเช่นกัน ว้านั่นเป็นสิ่งที่ดี เอ๊ะ อะเสี่ยวเยี่ยนน้อยเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้ารู้สึกเหมือนว่าพลังในร่างกายของข้ามันกำลังจะเอ่อล้นออกมาเหมือนมันกำลังจะระเบิดเลย ท่านอาจารย์ยาเม็ดแปลกๆนั่นที่ท่านให้ข้ากิน มันคือยาชนิดใดกัน นั่นไม่ใช่เรื่องของข้าแต่เป็นเพราะพลังของเจ้านั้นทรงพลังมากๆยังไงล่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นข้าควรลองจริงๆสินะ โอ้ เอะอย่าอย่าอย่ามาลองที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นท่านปรมาจารย์เสี่ยวเยี่ยน ท่านโอเคไหม <laughs> ข้าขอโทษเดี๋ยวข้าจะชดใช้ค่าเสียหายเอง ฮ่าฮ่าฮ่าขอแสดงความยินดีด้วย ข้าและคนอื่นรู้สึกอิจฉาในพลังมังกร และฟีนิกซ์ของเสี่ยวเยี่ยนน้อย เอ๊ะพลังมังกรและฟีนิกซ์กันเหรอ เจ้านั้นได้ทำการพัฒนามันและทำให้เจ้านั้นแทบหมดแรงเลยละ และมันยังสร้างความเสียหายต่อรากฐานของเจ้าอย่างใหญ่หลวงอีกด้วย สาวน้อยซีหยานรู้สึกปวดใจและรู้สึกผิดในภายใน จึงมอบพลังมังกรและฟีนิกซ์ให้กับเจ้าไปส่วนหนึ่งเจ้าตัวน้อยตอนนี้เหมือนเจ้าได้รับพร มาจริงๆซีหยานตื่นแล้วเหรอแล้วนางอยู่ที่ไหนกันล่ะ ตอนนี้ท่านจักรพรรดิมังกรกำลังดูดซับผลต้นกำเนิดมังกรและฟีนิกซ์เพราะนางยังดูดซับไม่เต็มที่นางนั้นต้องเพิ่มพลังเพื่อปกป้องจากศัตรู และยังแบ่งพลังมังกรและฟินิกซ์ให้กับเจ้า ตอนนี้ท่านจักรพรรดิยังคงดูดซับพลังที่เหลืออยู่บนภูเขาไฟ เมื่อถึงเวลานางก็จะตื่นขึ้นเอง และสาวน้อยคนนั้นที่เจ้าได้พามาด้วย นางก็ได้ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วย ชิงเหลียนอย่างนั้นเหรอ นางเป็นยังไงบ้าง สาวน้อยคนนั้นประมาทเกินไป นางเกือบจะกลืนกินอสูรสวรรค์โบราณแล้ว ข้าส่งนางไปยังสุสานมังกรโบราณ เพื่อรักษาบาดแผล นอกจากนี้มันยังสามารถกดขี่อสรพิษโบราณนั่นได้อีกด้วย ตอนนี้ทุกคนปลอดภัย เยี่ยมมาก ตระกูลมังกรโบราณต้องขอบคุณเจ้าตั้งหากล่ะ การช่วยจักรพรรดิมังกรนั้นก็เท่ากับการช่วยตระกูลมังกรของข้าด้วย ความเมตตาในครั้งนี้ข้าจะจดจำมันไปตลอด ท่านผู้อาวุโส ท่านสุภาพเกินไปแล้ว ข้าก็แค่ทำในสิ่งที่ข้าควรทำ ฮ่าฮ่าคงไม่สามารถตอบแทนน้ำใจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้สินะ น่าเสียดายที่เสี่ยวเยี่ยนไม่ใช่คนในตระกูลมังกร มิฉะนั้นการผนึกราชามังกรก็เพียงพอแล้ว ฮิฮิฮิเสี่ยวเยี่ยนน้อยและจักรพรรดิมังกรคงต้องมีความรู้สึกดีๆกันอยู่แน่นอนเลย เขาสามารถเข้าร่วมกลุ่มมังกรโบราณได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นสามีที่ดีของราชวงศ์และได้ถูกตัดสินไว้แล้ว ในมังกรหนึ่งตัว มีมังกรอยู่ภายใต้ถึงหนึ่งพันตัวเลยนะ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ข้ามองซีหยานเป็นน้องสาวของข้า และข้าไม่มีทางก่ออาชญากรรมแบบนั้นเด็ดขาด ร่างกายของจักรพรรดิมังกรผู้สูงส่ง นางได้ทำการพัฒนาไปอีกร่างหนึ่งแล้ว เป็นร่างที่ดีที่สุดในรุ่นเลย เรียกนางได้เลย ว่าความงามนั้นเป็นที่หนึ่งในทวีป ไม่ ข้ายังมีบางสิ่งที่ข้ายังทำไม่เสร็จ ข้านั้นขาดการฝึกฝนเป็นเวลานาน ข้าต้องรีบไปฝึกเพื่อให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น ท่านอาจารย์ เราไปกันเถอะ ไปยังทิศตะวันตกเพื่อรับพระคัมภีร์ ในที่สุดก็ฟื้นแล้ว อย่างไรก็ตาม ข้าต้องขอโทษด้วย เพราะข้านั้นทั้งหล่อและทั้งเก่งเกินไป แต่ข้ามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว ข้ากลัวว่าจะเป็นสามีของราชวงศ์ไม่ได้ พวกเราแค่ล้อเล่น อย่าเอาจริงเอาจังสิ สายเลือดของราชวงศ์มังกร เราจะปล่อยให้คนอื่น มาปฏิบัติกับนางได้ยังไงล่ะ น้องเสี่ยวเยี่ยน อย่าโกรธกันเลย ฮ่าฮ่ากลุ่มมังกรในแต่ละเกาะของเรา นั้นมีความแข็งแกร่ง และต้องช่วยชำระหนี้ของเจ้าแน่นอน เขาจะช่วยเจ้าในการพัฒนาความแข็งแกร่ง อยู่ที่นี่ มันอยู่ข้างหน้านี่แหละ ที่นี่คือ ที่นี่คือเกาะมังกรของเรา สระน้ำสายฟ้าโบราณของเรา ว้า ช่างเป็นฟ้าร้องที่ส่งพลังอะไรขนาดนี้ ข้ากลัวว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าเม็ดยาสายฟ้าก่อนหน้านี้ซะอีก นี่เป็นสถานที่รวบรวมเม็ดยาสายฟ้าที่ดีที่สุดที่ข้าต้องการ สระน้ำสายฟ้าแห่งนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง แม้แต่ตระกูลมังกรโบราณยังไม่กล้าที่จะเข้าไป เจ้าต้องการจะไปคนเดียวอย่างนั้นหรือ ดาบต้องลับให้คมก่อนใช้ สายฟ้านี้เป็นสายฟ้าที่สมบูรณ์แบบในการปรับแต่งร่างกาย เจ้าจงจำไว้ อย่าลืมปรับแต่งหุ่นเชิด และอัปเกรดให้มันด้วย ใช่ ระดับหุ่นเชิดปีศาจสวรรค์นั้นอยู่ในระดับต่ำ และในการต่อสู้ล่าสุด มันแทบไม่ได้ทำอะไรเลย สองเดือนต่อมา เฮ้ ข้าบอกให้พวกเจ้าพอได้แล้ว เฮ้ย นี่ข้าชักจะโมโหแล้วนะ เดี๋ยวพวกเจ้ายังมากันทั้งกลุ่มอีก หากข้าต้องต่อสู้ มันคงจะดุเดือดอย่างมาก และสะสายฟ้านี้ยังสั่นสะเทือนอีกด้วย นี่มันลำบากมาก เอ๊ะ นั่นคือ ดีมาก พวกเกาะมังกรโบราณอย่างนั้นเหรอ นี่คงเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มมังกรโบราณ เฮ้ย เจ้าคนข้างหน้านะเพื่อนของข้า เจ้าช่วยข้าได้อย่างรวดเร็วจริงๆ ไอ้ ไอ้ยา การปรากฏตัวของบุคคลนี้อย่างน้อยก็คงอยู่ระดับกึ่งนักบุญแล้ว แล้วเขาหนีอะไรมากัน